สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับผมสวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปนี้นะครับผม ก็ สวัสดียามเย็นนะครับผมวันนี้ก็ พาน้องสาวห้านะครับ มากินน้ำตอนเย็นนะครับผมอันนี้ก็ สี่โมงกว่าแล้วครับ ก็เสร็จจากกินน้ำ ผูกไว้โยนหญ้าเสร็จก็กลับบ้านไปเอา น้องพลอยน้องน้ำโชคเข้าบ้านนะครับ อันนี้ให้เขาถูต้นไม้ก่อนครับผม ดูครับ นั่นก็เป็นแม่ทองใบนะครับวันนี้มาวัดนะครับผมอยู่วัดป่าอาเจียง นั่นจะมีควันดำนะครับ ให้กินน้ำอยู่ครับผม วันนี้ก็แม่ทองใบก็ อยู่วัดป่าเหมือนเดิมนะครับผมสองวันแล้วครับ นี่ครับ ลูกชาย ถูต้นไม้นะครับคันครับผม อาบน้ำเสร็จก็ถูต้นไม้ครับ อ้วนอ้วนกว่าเดิมครับ ไม่ได้ออกกำลังกายครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะพาเดินเล่นรอบวัดนะครับ ยามเย็นนี้ครับผม นั่นก็จะเป็น พี่ปุ้มปุ้ยนะครับ ฝั่งนู้นครับผมพี่ปุ้มปุ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วครับ ดูในการถูต้นไม้นะครับ คันครับผม อากาศเย็นครับผมสองสามวันนี้ครับ ผมว่างาออกเร็วนะครับ ยาวกว่าเดิมครับผม ยาว กว่าอยู่ ภูเก็ต นะครับ กูอยู่ไหมบ่ มัว เตะลงกูแปะคือ ยีเลย <laughs> มัวเนี่ยมัวเลยวะ ดูครับ ครับผมสวัสดีครับ มาดูช้างได้ครับผม ดูครับผม เขาจะมาเล่นกับพี่ปุ้มปุ้ยนะครับถอย ดูครับ แม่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  ลุกขึ้นลุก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 ไอ้กันมานะลุกขึ้นลุก อาบน้ำแล้วเล่นนี่ลุกขึ้นแล้วลุก เดี๋ยวแขกมาแล้วมาลุกขึ้นมั้ยโอ้ยโอ้ยแล้ว อู้โอ้ ปุ๊บ ซึบซึบซึบนะ ดูครับ ในการเล่นนะครับ <laughs> ดู เล่นไปอย่างงี้ครับผมเล่นไปเรื่อยๆ ปล่อยเขาเล่นเห็นไหมมา มา มาสวัสดีครับผม อ่าทำบุญกับช้างได้ครับ สวัสดีครับสองห้าสวัสดีครับมาลูกขับเร็วเสียงด้วย ดังๆเลยครับเสียง ดังๆเลยครับเสียง เสียงมาไหน ว่าคือพอใจจะว่าไว้ ครับผมมาทางนี้ครับผม ก็ มาดูนะครับผมมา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  มา ปลมพลังงานยังไง Ada ada tu berjalan ada tu. I saw ada aja so betul leo tu. Dia lah. Nó on hơi. เบมา ไอ้ว่าคือนี่ เบมามา คนกลมทืน ดูครับผม ก็ ตัวใหญ่เหมือนกันครับน้องซอห้า ก็ฝากติดตามนะครับผม ปล่อยให้เขาเล่นด้วยกันกับพี่นะครับพี่ปุ้มปุ้ยนะครับเขาจะหยอกเล่นอย่างนี้ครับ ช้างตัวผู้ครับผม ดูครับผม กำลังใช้สมาธิในการ ดมกลิ่นของตัวเมียนะครับ ดูครับ ใช้สมาธินะครับ กำลังพิจารณาอยู่ ว่าวันนี้จะทำไงดี <laughs> ดูครับ อ่ามีการดมกลิ่น ต้องใช้ทำใช้สมาธิในการดม ต้องกลิ่นสัมผัสนะครับ ก็ ท่านใดดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ช่องเล็กๆนะครับช่องพลายเสาห้า จะได้ ได้รับโฆษณาเร็วๆนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มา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  ขอบคุณครับมาเร็วมามา เฮ้ยมา ผมครับโยงสูงเว้ย ดังๆสูงนี่ดิแม่ไหม มา สูงนี่ดิครับขาด้วย ขาด้วยขาสูง อ่าครับผม